น้ำตกอ่างทอง เดี๋ยวมาดูของแปลกที่น้ำตกอ่างทองครับ แล้วจึงค่อยไปเที่ยวทะเล เลยไปดูท่าเรือที่เปิดใหม่ที่จังหวัดตรัง แล้วจึงค่อยกลับมาส่องปลาติดลับขอบฟ้าที่ชายหาด เดี๋ยวพบกันครับผมร่วมเดินทางโดยกาแฟเพื่อสุขภาพแบรนด์อาดี
พบกับผมครับคนสวนชวนเที่ยวนะใน playlist นี้นะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะไปทะเล <laughs> แต่ตอนนี้มาแวะน้ำตกก่อนครับ เป็นน้ำตกอ่างทองครับนะ อ่าอยู่ที่ตรังครับไม่ได้อยู่อ่างทองเว้ยนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูครับ อ่า บริเวณที่เป็นน้ำตกนะต้นไม้เยอะมากครับนะเนี่ยคงจะมีต้นไม้ที่นะเดี๋ยวมาดูลักษณะต้นไม้ในบริเวณนี้กันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ครับดูต้นนี้ก่อนครับไม่ ต้นไม้ซีกเดียวโอ้ยเนี่ยทำไมมันเหลือซีกเดียวอย่างนี้ เอ้ต้นไม้นี่ถือว่านะมีความทนทานด้วยนะครับนะ ท่านดูครับ เหลือแค่ซีกเดียวแล้วนะยังมีชีวิตอยู่อีกโอ้ย โดนโดนตีเตะอะไรดับดับหินดับปูนนะฮะ แปลกมากนะแปลกไหมผมว่าแปลกนะ <laughs> เหลือแค่ซีกเดียวครับ นี่แหละครับชีวิตนะชีวิตก็ต้องการที่จะดำรงอยู่นะ ไม่รู้ต้นอะไรครับ ถ้าผมดูนะมันคล้ายกับต้น ไม่ อะไรต้นอีโศกอีโศกอ่ะต้นอโศกอะไรสักอย่างอีโศกอ่ะนะใช่ไหมอ่ะนะใช่ไหมเดี๋ยวผมจะดึงเป้าให้ดู ดึงใบให้ดูนะครับ ไม่รู้จะชัดไหมนะใบเป็นมันๆนะฮะ ยาวๆนะฮะ ต้นอโศกต้นอีโศกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่โรงเรียนผมเมื่อก่อนมีเยอะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางนะที่เดินผ่านที่ขี่รถผ่านมาครับ ก็หวังว่าจะได้นะ เก็บภาพบรรยากาศในระหว่างทางนะรอพักพวกอยู่ครับ นนครับพักพวกมาแล้วครับ นะพักพวกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ไปทะเลกันนะ ไม่ใช่ที่ไฟแวบๆนะไอ้ไฟแวบๆนั่นไม่ใช่พวกผมครับเว้ย <laughs> ล้อเล่นครับจัดไปครับเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ ดูความปลอดภัยอยู่นะ มาขี่วนดูความปลอดภัยนะ ไม่รู้ความปลอดภัยหรือว่าอะอะไรเอ้ย โอเคครับ นะฮะ เฉลยนะ สงสัยน้ำตกอ่างทองทำไมอ่างทองเนี่ยครับอ่างทองอยู่นี่ครับโอ้ยนะจัดไปครับ อ่ะขึ้นมาดูอ่างทองหน่อยครับผม playlist นี้คนสวนชวนเที่ยวครับนะฝากไว้ให้ทุกท่านนะได้ดูได้ติดตามนะถือว่าเป็นการพามาผ่อนคลายมาเที่ยวนะครับ นะ เผื่อใครเข้ามาใหม่นะอยากอ่าจะได้เดี๋ยวจะได้รู้กันนะว่าผมอ่ะก็ทำ อ่าไม่ได้เป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวโดยตรงนะเป็น ประมาณว่า ผ่อนคลายพาพี่น้องชาวสวนเรานะมาผ่อนคลายกันนะครับเก็บภาพบรรยากาศต่างๆให้ได้ดูกันนะ นี่คืออ่างทองครับ โอ้ย เนี่ยครับ ผมอยู่ในอ่างทองตอนนี้ครับโอ้ยนะฮะ อ่างทองครับ ถึงได้เรียกน้ำตกอ่างทองครับเพราะมีอ่างอยู่นี่เองครับโอ้ยจัดไปครับผม มาเห็นอะไรครับ <laughs> น่าจะเป็นคนแถวนี้นะหรือพี่น้อง หรือ คนที่ดูดู อยู่ในเบ็ดครับ เห็นยังครับเบ็ดเบ็ดเบ็ด เบ็ดลาวครับเบ็ดลาวเห็นไหมครับ แม่ <laughs> นะ เบ็ดลาวครับเบ็ดลาวจัดไปครับ ไม่รู้มาดูยังเออ ต้นไม้นะก็อยู่ อยู่ซะนะท่านดูก่อนครับ อยู่ขลังนะ <laughs> อยู่มีมนต์ขลังดีนะฮะต้นไม้
ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ผมว่านะยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวครับนะสบายเลยครับ หรือใครอยากจะมาพักค้างห้างแรมก็ได้นะผมว่านะนี่เห็นไหมครับ แผนที่อะไรต่างๆนะครับผม อ่ะ น้ำตกอ่างทอง จังหวัดตรังนะฮะอยู่บนถนนสายสีเกาครับ ถือว่าเป็นทางผ่านไปทะเลนะเดี๋ยวไป survey ดูข้างในนะนี่ตันดูลานกว้างตรงนี้ครับ นะ รถ camper camper truck นะหรือรถนอนนะจอดได้สบายผมว่าตรงนี้นะ ส่วนคนที่มีเต็นท์นะสายเต็นท์นะสายเต็นท์ ก็สามารถเข้ามากางในนี้ได้นะผมว่านะ นะครับ ปักค้างห้างแรมสบายเลยครับ สถานที่ก็ดูครับโอ้ยถือว่าร่มรื่น อีกหนึ่ง playlist ของผมครับนะ ไว้ให้พี่น้อง หรือ กึ่งกึ่งต้องเที่ยวนิดหน่อยครับนะ แต่ก็ยังดูต้นไม้ยังดูอะไรต่างๆครับนะให้เห็นถึงพื้นที่ ทางออกไปนะครับ
ครับถือว่าได้ชมภาพบรรยากาศบางส่วนไปแล้วนะฮะของน้ำตกอ่างทองครับทางผ่านไปยังทะเล <laughs> คนสวนชวนเที่ยวครับฝากติดตามไปด้วยนะแล้วเดี๋ยวไปดูทะเลกันครับ โอ้โหทะเลปากเมงนะถือว่าไปผ่อนคลายไปเที่ยวครับนะโอเคครับผม
ที่นี่ทะเลปากเมงครับนี่นะมาปิกนิกครับแม่พักผ่อนหย่อนใจนะ ทำงานเหน็ดเหนื่อยมานะ มาพักผ่อนนะพาครอบครัวพาเพื่อนพาพี่พาน้องเอ้ย ตะไคร้ปลาคิกตัวใครตัวมันเฮ้ย <laughs> อันนะครับ มาปิกนิกครับ อ่าพาลูกพาหลานพาครอบครัวนะพี่น้องชาวสวนครับ นะเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจการงานนี้ก็สามารถจะมาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับนะ อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงนะหลายคนก็คงจะเดินทางมาอยู่บ่อยๆผมว่านะ
โอ้ยนะพาเด็กมาท่องเที่ยวด้วยนะถือว่าเป็น playlist ของผมด้วยนะ คนสวนชวนเที่ยวครับนะ มาเที่ยวดูบรรยากาศครับผมอ่ะ นะฮะ ท้องทะเล นะฝั่งอันดามันครับนะในฝั่งของจังหวัดตรังครับผม นะคาบ คาบรอยต่อมหาสมุทรอินเดียโอ้ยนะจัดไปครับโอ้ย นี่ต้นหูกวางนะ ต้นหูกวางชายทะเลโอ้ย เอาไว้ นะเซียนปลากัดครับเซียนปลากัด นำใบไปบอก ไปดองปลาเฮ้ยไปใส่น้ำปลานะบอกเกล็ดมันจะเหนียวไม่รู้จริงหรือเปล่า <laughs> จริงไม่จริงอะ
เดินไปเดินมาฮะมาพบสาวโกริโกะครับโอ้ยโกริโกะก็คือคอลลาเจนนะของกลุ่มผลิตภัณฑ์แบรนด์อาดีครับนี่ครับโอ้ผิวเนี่ยใสครับชัดเลย ปิกนิกกินกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปเที่ยวท่าเรือนะไปดูท่าเรือที่เปิดใหม่ดีกว่าครับโอ้ย บอกเป็นประตูวงแหวนฮ่าเป็นประตูสู่ทะเลอันดามันครับโอ้ย ฮะเปิดใหม่ปรับปรุงใหม่ครับนะ เมื่อก่อนก็มีอยู่นะแต่เดี๋ยวปรับปรับปรุงใหม่ครับนะฮะ ได้ลูกข่าวท่านนายกมาเปิดด้วยนะครับนี่ครับปรับปรุงใหม่แม่สวย นะ มาเที่ยวได้ครับนะ อยู่ต่อจากชายหาดปากเมงนั่นเลยครับนะ มาดูบรรยากาศครับ แล้วมีร้านอาหารอะไรต่างๆนะก็สามารถจะมา พักผ่อนได้นะครับ ประตูสู่อันดามันโอ้ยสุดยอดครับ นี่มีน้ำพุนะผมมาตอนนี้นะมันมืดๆนิดหน่อยแล้วฮะแต่ไม่เป็นไรครับ เห็นแสง ของน้ำพุเนี่ยสวยดีครับโอ้ยนะปลาบยูนครับนี่เห็นไหมครับนะเป็นรูปปั้นสวยงามครับนะฮะโน่นที่เห็นไฟสว่างทางฝั่งโน้นนะเป็นร้านอาหารนะถือว่าสบายครับนะ มาท่องเที่ยวได้นะพี่น้องต่างๆนะครับ อ่ะ ถือว่าเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะครับ ท่าเรือ ปากเมงแห่งจังหวัดตรัง โอเคครับ อ่ะทีนี้ก็ก็กลับมาส่งปลาติด ฮ่าฮ่าให้หลับไหลสู่ค่ำคืนเพื่อรอคอยวันใหม่ ฮ่าฮ่ากลับมาต่อสู้ชีวิตกันต่อนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะครับอย่าลืมครับ playlist นี้นะเป็น playlist ที่ เปิดไว้เพื่อที่จะ ได้ไปดู ในสถานที่ต่างๆนะครับ ฮ่าฮ่าพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องชาวสวนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ